เมื่อเอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์กับการที่ได้พูดถึงลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโน่โรนัลโด Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาววันนี้นะครับสมต่วยก็จะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของคลียัน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวความหวังคนปัจจุบันของราชันชุดขาวนะครับซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับเขาได้รับเชิญให้ไปออกรายการทอล์กโชว์ชื่อดังนะครับอย่าง Universo Valdano ที่มีการออกอากาศทาง Movistar Plus นะฮะจริงๆในวันนั้นนะครับที่ได้มีการพูดคุยออกรายการนั้นเขาก็ได้มีพูดหลายเรื่องมากเลยนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายฤดูกาลปัจจุบันการพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดโซเชียลออนไลน์และเรื่องต่างๆนานานะครับที่ถูกสัมภาษณ์ในรายการนี้เนาะแต่ผมเห็นอยู่ point หนึ่งนะครับนั่นคือการถูกถามเกี่ยวกับนักเตะระดับโคตรตำนานของโลกลูกหนังครับอย่างลิโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลแล้วทางด้านของลิโอเนลเมสซี่เนี่ยก็คือนักเตะที่เคยเล่นร่วมด้วยกันที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะมาลองดูกันสักหน่อยครับว่าเอ็มบัปเป้จะพูดถึงรุ่นพี่2คนนี้ไว้ว่าอย่างไรโดยมีคำถามในรายการนี้ครับเกี่ยวกับการได้เล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่นั้นเป็นอย่างไรนะครับทางด้านของเอ็มบัปเป้ก็บอกว่าเมสซี่เนี่ยนะเขาเป็นคนที่ติดดินมากๆเลยนะทั้งที่หลายๆคนมองเขาว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เขาเนี่ยให้ความเคารพกับทุกคนนะเขาเป็นนักเตะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วถ้าคุณมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีมของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคือการอยู่ใกล้ๆเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขาคอยดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำนั่นเองนะการได้ลงเล่นกับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องโชคดีอย่างหนึ่งเลยผมเนี่ยนะไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำนะว่าจะได้มีโอกาสได้ลงเล่นร่วมกับเขาการที่ผมได้เล่นร่วมกับเขาบ่อยๆเนี่ยนะครับทำให้ผมสามารถเข้าใจเกมการแข่งขันได้มากยิ่งขึ้นผมไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าจะได้เล่นร่วมกับเขาผมเนี่ยคิดว่าเขาหรือว่าลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะอยู่กับบาร์เซโลนาไปตลอดชีวิตและในส่วนของความฝันของผมเนี่ยมันคือการไปที่เรอัลมาดริดผมไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายไปที่บาร์เซโลนาณเวลาที่ผมเคยได้เล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยผมทำได้เพียงต้องขอบคุณเขาตอนนั้นมันคือโอกาสทองสำหรับตัวผมจริงๆแล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นคำถามใกล้ๆกันเลยครับถามถึงคริสเตียโนโรนัลโดบ้างครับโดยคำถามในรายการเนี่ยนะครับก็คือว่าคริสเตียโนโรนัลโดมีอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เอ็มบัปเป้ตอบกระชับนะครับไม่ได้ยาวมากนะเพราะว่าโหอย่างที่เราทราบกันเอ็มบัปเป้เนี่ยเรียกได้ว่าชอบโรนัลโดมากๆเลยเนาะโดยเอ็มบัปเป้ครับก็ตอบไปแบบนี้ครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะเป็นไอดอลของผมและเป็นผู้ที่ผมยึดถือเป็นแบบอย่างมาโดยตลอดผมโชคดีที่เราเคยได้พูดคุยกันเขาให้คำแนะนำและช่วยเหลือผมเขาคือเบอร์หนึ่งเป็นแบบอย่างให้กับเรอัลมาดริดเชื่อไหมล่ะว่าทุกวันนี้ผู้คนยังฝันและพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดกันอยู่เลย นะอ่ะก็นี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่าหยิบมาในหัวข้อที่น่าสนใจเลยครับ คือการตอบคำถามเกี่ยวกับว่าที่โคตรตำนานโลกลูกหนังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดและเมสซี่นะตอบโดยเอ็มบัปเป้ประมาณนั้นนะครับคงมีนักเตะไม่กี่คนหรอกนะครับที่เรียกได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นติ่งเลยก็ได้นะครับของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เดินตามรอยเขามาในหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วคนคนนั้นครับวันหนึ่งดันมีโอกาสได้เล่นกับคู่แข่งตลอดกาลของคริสเตียโนโรนัลโดอย่างลิโอเนลเมสซี่ครับเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่โชคดีมาก ๆ เลยนะครับที่มีโอกาสเรียกได้ว่าเคยมีประสบการณ์ที่ดีร่วมกันกับโคตรแข้ง2คนนี้นั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ